สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่อง Kanom นะครับ <laughs> คลิปนี้ผมจะมาข้ามธนูเลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับผม ข้ามอีกแล้วเหรอ <laughs> โอเคนะครับผม ผมจะใช้เป็นยัน ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ คุมหลอมนะครับผม โอเค รอบที่แล้วก็ <laughs> แตกอย่างไวนะครับผม คลิปนี้จะมาเอาใหม่นะครับ ใจเย็นๆนะครับ ทำของ ค่อยๆไปเป็นทีละสเต็ปนะครับ ผมจะเอาหินแดงเข้าพร้อมกันสามเม็ดนะครับผม หลอมเออกูใส่จริงๆแหละ <laughs> โอเค ขอ บวกแปดนะครับ ขอบวกแปดนะครับ ขอหินแดงสวยๆนะครับ เอาว่ะ โอเคนะครับผม มันสวยสำหรับผมแล้วแหละ หรือว่าตาผมช้าก็ไม่รู้นะ <laughs> ที่ต้องไปตัดแว่นใหม่ไปเนี่ย โอเค อาวุธ ยันเช็คนะครับ อ่า คุมหลอม คุมหลอม โอเค ยันโยไม่มีนะครับ ใช้เป็นแคสบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ปึ๊บ เออ ใช้แคสทีน่าจะสองบาทป่ะ สองร้อย point สองร้อยแคสนะครับผม โอเค มา หนึ่ง สอง สาม ไป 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 ไอ้ยี่แตกอีกแล้ว เชี่ย หลายรอบแล้วนะ เชี่ยเอ้ย อะไรกันครับเนี่ย